สวัสดีครับผมแทนคุณว่านไทยครับวันนี้นะพามาชมว่านอีกหนึ่งตัวนะครับห่างหายกันไปนานเลยช่วงนี้นะครับนะติดภารกิจนะครับมาว่านมหาจักรพรรดินะครับไม่ลีลาเลยนะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่านมหาจักรพรรดินะครับว่านดีที่ควรมีปลูกนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอรหันต์แปดทิศเป็นว่านมงคลชั้นสูงนะครับปลูกป้องกันสิ่งไม่ดีนะครับป้องกันสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลนะครับบ้านไหนที่มักจะโดนนะครับสิ่งไม่ดีโดนของคิดว่าตัวเองโดนของหรือพบเจอสิ่งแปลกๆนะครับสิ่งลี้ลับต่างๆนะว่านตัวนี้ช่วยได้นะครับป้องกันนะครับคุณไสยมนต์ดำภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายนะครับป้องกันเด็ดขาดชนะนักเลนะตัวนี้เลยนะครับว่านมหาจักรพรรดินะครับหรืออรหันต์แปดทิศนะครับ นอกจากจะเป็นว่านเกี่ยวกับคุ้มกันภัยแล้วนะครับยังเป็นว่าน เกี่ยวกับเมตตามหานิยมอีกด้วยนะครับสายนี้นะครับว่านตัวนี้ดีจริงนะเหล่าครูบาอาจารย์ต่างขนานนามว่าเป็นว่าน ชั้นสูงนะครับนะถูกนำไปทำเป็นมวลสารต่างๆในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลหรือพิธีกรรมมา น้ำมนต์นะครับไล่ ภูตผีปีศาจนะครับหรือน้ำมนต์เสริมดวงนะครับไล่สิ่งอัปมงคลเสริมดวงขึ้นบ้านใหม่นะครับเสริม ยังไงอ่ะเอาไปใช้ในพิธีนะครับที่เป็นมงคลนะครับนะทางเสน่ห์ก็ดีทางไสยศาสตร์ก็ดีทาง ความเชื่อก็ดีทางภูตผีปีศาจก็ดีนะครับนะใช้ได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะอรหันต์แปดทิศนะครับ